เราจะเล่นงูบนหลังคาเท่ ยิงหอด
Marked a location.
จะไปเข้าลึก
มันได้วงแล้วเออ
เออเหี้ยวงทำตัวอย่างเงี้ยเย่ที่สุดเลยวงจ๋า
เนาะ
อุปลมเล็กวัน พัดลมหน่อยร้อนใช่ไหม นี่นี่ข้างหน้าคุณต้น
นี่นี่นี่
ระวังวางเพื่อนข้างหลัง นอนอีกแล้ว
เฮียนอนเฮียอะไรนะคนไทย
Thank you
แอร์อยู่ด้านหน้าแล้วกูว่านะ
ไม่รู้อยู่ดีโผล่มาจากไหนกันไม่รู้
ไม่แอร์อยู่
น่ากลัว
นานแล้วแอร์แอร์นานแล้ว
ไม่ใช่มั้ง
ต้องอาจารย์ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า
นอน
สวยแล้วไปฝั่งบ้านนี่กูสวยเลยเนี่ย ยกยกยก นี่ท่าโยก เนี่ยไปว่า
กูเดินโดนแล้วไปแน่เลย
ไอสัตว์ปักเสีย
น่าจะอยู่ในบ้านมีนะมี
สุดท้ายเพื่อสี่ตัว แน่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 ซ้ายขวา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 
เพื่อนบ้านเราจะได้ที่หนึ่งนะ เพื่อนแดกผมมาเพื่อนบ้านผมอะ
โอ้
อ๋ออยู่ข้างหน้าข้างหน้า
ระวังนะ
เดี๋ยวตรงตรงตรงนั้นตรงสะพานสะพาน ตรงสะพานมีตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ยิง
ไม่ได้ข้างมีตัว
Marked a location.
ปืนเด่น
วิ่งกันบานเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนมันโดนมันโดนนั่นอยู่อะ โดนระเบิดไฟอยู่อะ
ต้องอ้อมเพื่อนจะเล่นคนละมุม
สามสามสาม
ไปข้างล่างไง ไม่ให้แล้วเกิด
ผมบ้านผมบ้าน
ไอ้เหี้ยเห็นแล้ว
โอ้ชิไม่เข้า
Help!
โอ้เจ็บเจ็บแล้วเอ้าไม่มีใครเข้าเลย
ไอ้ข้าววะไอ้เหี้ย
น้องนะช้าเฮียกูมีสองตัวแล้ว
Enemies ahead! Help!
น็อกไปหนึ่งแล้วไหม
รอรอนี่แหละป่ะรอ
สู้ครับสู้สู้ ถ้าตัวน้องมันชุบทันก็จะได้ว่าได้อยู่ อืมตายไปแล้วเรือหนึ่งหนึ่งแล้ว เราโดนฆ่าหมดแล้ว วางวิกเตอร์วิกเตอร์ไวนะ
มันอยู่ในบ้านนะป่ะระวัง
วิกเตอร์
นอนแล้ว อ๋อไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวช่วยมองเดี๋ยวช่วยมอง
มันไหน
อยู่ในแถวบ้านเลยเพื่อนเมื่อกี้ไอ้สองตัวนี่ปูยิงมันน็อกไปตัว
แถวบ้านอะไรป่ะ ยังไงครับบนนะ
ใจเย็น โยโยโย หลังกำแพง
เมื่อกี้นี้ยึดโอเค
หลังกำแพง
ระเบิดเลยมั้ย ระเบิดมีปะ
กำแพงไม้อะ
ใช่ใช่ใช่
จิบหาย มา ไม่ทันละยิงว่า เดือด
เออมันไหนแล้ว
เสียเลย
เอ้ามันได้หกตัวไม่ใช่
เสียเลือดแล้ว